ยายเอาไปทำกินอะไร ผัดไหม ผัดหรือว่าต้มต้มดี ฮะ น้อยไปเปล่าสักหน่อยก็ได้ยาย เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย ของสดเอาสักหน่อยยาย ขีดเท่าไหร่อ่ะ หรือห้า ได้ขีดแล้วเนี่ย แต่ยังไม่ได้มั้งเนี่ย อ่ะอีกหน่อยหน่อยยาย อ่ะเอาอีกหน่อยอ่ะ อันนั้นไม่ถึงขีด ดูสิ ว้าวสวยเลย ดูสิ ต้องเลือกอะไรยายที่ดีๆอ่ะ เลือกแบบไหน เลือกที่มันไม่มีตำหนิใช่ป่ะ แต่สักหน่อย อืม
เดี๋ยวก็ไล่มาแล้ว อ่า เออมีวันนี้หมดแล้ววันนี้หมดแล้วเดี๋ยวจะผมมาหาเรื่องบัว
ได้ยัง อ่า อ่ายาย เห็ดยายเลือกเอง อ่า ไอ้ยายช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้กินกล้วยเลยป่ะ จะกินอยู่ ไม่มีกล้วยอยู่เนี่ย เอาป่ะ เอาไหนอีกดียาย ฮะแปดสิบห้าแล้วครับ แล้วยายเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้า
ไม่เป็นไร ไม่ปวดเท้าไม่มีความดันไม่มีเบาหวาน เท้ามันเหนียว ยี่สิบอ่ะ สามห้า ยี่สิบ ยายกินแบบตากิน
ยายก็ยังบอก
การมีอร่อย ตัวเพิ่งมาเมื่อเช้า
อ่ะ อ่ะ
โอ้ฟันยังแข็งแรง
เดิม
ฟันเดิม
ก็แจกขาฟันเดิม
ยังกัดดังจักเลยนะ
<laughs>
บ้านอยู่ไหนลูก
บ้านอยู่บางคูบางคูวัดนะครับ
นะ
พามาตากอากาศมา
ใช
คุณแม่ยังไม่ยอมออกมาเลยเนี่ยค่าบ้านสามปีขายของ
่
อร่อยไหม
เหรอ
ค่าไปสามปีไม่ออก
ไม่ได้
ต้องให้ออกมา
นะ
แกไม่ออกแกไม่เดิน
นี่ไงไม่เดินก็ต้องเอาใส่รถนะ
แกไม่อยากไปไหนแกไม่ไป เท่าไหร่แกก็ไม่เอาพาไปเที่ยวแกก็ไม่ไป อุ้มไป
<laughs> อร่อยไหมยาย
ที่สองก็ได้ตังค์แล้ว เขาบอกว่ามันไม่ได้กู้
จะได้ไหม
ยี่สิบยี่สิบนะกระป๋อง
เอาป๋องนะ
อร่อยอร่อยถั่วหน่อย
ถั่วสด
เออ
ป้ามีแต่โทรสั่งอยากกินอะไรโทรสั่ง
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอาไปฟองเหมือนนั้นเท่าไหร่
มามาเดี๋ยวแถมให้
กว่านะได้ก็เจ็ดสิบอยู่ละ
นะ
อืม
น้อยหน่อยอ่ะ พอ
อ่าเนี่ยเนี่ยพอแล้วเออพอแล้วพอแล้ว
พอพอแล้ว
อ่ะ
พอแถมให้
พอแล้วพอแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยว อ่ะไป ไปแล้วนะ อ่าครับ
นี่ยังยอมมา
<laughs> ชอบเปรี้ยว
เที่ยว ไม่มีคนว่างพาเที่ยว
ไป กินถั่วไว้อ่ะนะอันนี้อันนี้เดี๋ยวอ้นถือไว้ให้
ของเท้าเด็ก ของที่อื่น หมูล้วนๆลูกชิ้นอร่อยอร่อยครับ อร่อยจริงไม่ผสมแป้งนะครับ
มันมันเป็นสินน้ำใจ ส่วนจะมีอะไรตอบแทนผมไม่ตอบแทนนะผมไม่ได้
ไม่ไหวคนมาขายของหรือเปล่า
โอ้อร่อยเลย โอ้เขาบอกยายปัด
หวานกรอบหวานกรอบจ้าสิบบาทจ้ากลางสิบจ้า
กัดก๊อบเลย
เออสิบบาทจ้าป้ากอสิบจ้า
ออกไหม
สิบบาทสิบบาทเลยจ้าป้ากอสิบบาทสิบบาทจ้า
ออกไหมยาย นี่
สิบบาทสิบบาทจ้าป้ากอสิบจ้า
เก่งนะเนี่ย
ได้กินเผ็ดหรือเปล่า เผ็ดเป็นแกงก็ได้ ยายลบกินเผ็ดหน่อยเจ๊ลูกชายจะได้ซื้อให้แล้ว ยายไม่
โหกินถั่วอร่อยเลย เออยายนี่ดีไหม เนี่ย เนี่ยไปต้มกินไหม ฮะ เอาไหมยาย เอาไหม สนใจไหมยายเอาป่ะ
อร่อย สั่งกระเทียมบ้าง
เอาเอาไหม ฮะ เอาป่ะ เดี๋ยวไม่เอา
ใช่
เจาะ